ประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของการพัฒนายุทธศาสตร์การท่องเที่ยว โดยมีทุนเป็นวัฒนธรรม ความงดงามเป็นเอกลักษณ์ของเทียน สามารถสร้างรายได้ให้ประชาชนในจังหวัด โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาของทุกปี เทียนจึงไม่เพียงให้แสงสว่าง แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ส่งผลต่อคุณค่าทางจิตใจของพี่น้องเมืองดอกบัว
แต่ก่อนผมไม่ได้ยืนอยู่จุดนี้คือผมเดินสายแต่ละวัดแต่ละวัด ก็ได้มา 3-4 ใบแล้วล่ะ แต่มาอยู่วัดพนแพน8 ปีคือไม่ตก1 ใน 3คือถ้วยแต่ละใบที่ได้มา เขาจะมีความภูมิใจถ้าตก ไปที่4คือชมเชย เงียบเลย รถเทียนคือเข็นกลับเลย <laughs> การเป็นแชมป์นี่มันไม่ยากแต่รักษาแชมป์นี่มันยาก
ดอกผึ้งลวดลายงดงามถูกจัดสรรอย่างลงตัวบนหุ่นทีละชิ้น การออกแบบที่คำนึงถึงภาพรวมของขบวนเทียน ต้องอาศัยประสบการณ์ที่แม่นยำของช่างเทียน ด้วยห้วงเวลาที่มีจำกัด เทคนิคการติดดอกพิมพ์ลาย การเลือกแบบของดอกผึ้ง จึงส่งผลต่อมิติของงานเทียนไม่น้อย
ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นี้ต้องใช้คนจำนวนมากนะครับในการตัดพิมพ์ตัดลายแล้วก็ให้ช่างนำมาติดนะครับซึ่งจะแตกต่างกันกับต้นเทียนประเภทแกะสลักซึ่งตรงนี้เราจะใช้ช่างก็ประมาณ 10-15 คนอันนี้จะใช้ความสามารถของช่างโดยตรงเองนะครับในการรังสรรค์งานขึ้นมา
แต่ละปีจะมีการตั้งชื่องานประเพณีแห่เทียนพรรษา เช่นปีพุทธศักราช 2555 มีชื่อว่า 111 ปีลือเลื่อง หุ่งเฮืองเมืองธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ภูมิปัญญาชาวอุบล ซึ่งมีส่วนกำหนดเทรนด์ของเทียนตามคุ้มวัดต่างๆ ในปี 2559 ที่ขบวนเทียนของวัดพลแพนได้รับรางวัลชนะเลิศ เทียนติดพิมพ์ขนาดใหญ่ เป็นเหมือนการจุดประกายกำลังใจ ให้ทีมช่างพัฒนาเทคนิควิธีการและค้นหาลูกเล่นใหม่มาสร้างสีสันให้กับต้นเทียน เช่นเดียวกันกับทีมช่างวัดแจ้งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีถัดมา ด้วยการใช้เทคนิคที่ต่อยอดของเดิมทับซ้อนลาย และการคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของศิลปะอีสาน ไม่เพียงความโดดเด่นของลวดลายดอกผึ้งที่สามารถตราตรึงใจนักท่องเที่ยวและผู้พบเห็น โครงสร้างขบวนเทียนทั้งขบวนที่เหมือนกำลังเคลื่อนไหว มีส่วนอย่างมากในการขับให้ขบวนเทียนพรรษาของอุบลราชธานี ดูอลังการเต็มไปด้วยชีวิตชีวา
มันจะเป็นเทคนิคด้านโครงสร้างนะครับ คือกรรมการก็ชอบโครงสร้างที่มันยื่นออกจากตัวรถ เหมือนมันลอยออกมา มีมิติเพิ่ม ให้มันซับซ้อน ก็ต้องมีการดัดเหล็กด้านใน ดัดเหล็กให้มันพลิ้วไปด้วย
ปีพุทธศักราช 2557 เป็นปีที่ 113 ของความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศิลป์ และเป็นปีเฉลิมฉลอง 222 ปีของจังหวัดอุบลราชธานี การสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมแบบชาวอุบล ผ่านความวิจิตรของประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา สะท้อนอยู่ในผลงานของวัดผาสุการาม
คือเราจะทำรูปแบบแปลกใหม่หรือว่าทำให้มันดูมีจุดเด่น และก็ความอลังการ ส่วนมากเราก็จะมาพัฒนาจากกันส่วนที่เป็นอีสาน อีสานคือส่วนมากลายมันจะบอกเป็นประเภทลายใบไม้ต้นไม้ลายเครือเถาไปอย่างนี้ เราก็เอาผสมผสานกันเข้ามาอีก ก็ทำอะไรก็ได้ให้ดูมันดูสวยงาม
การดำรงอยู่ของประเพณีแห่เทียนพรรษา ไม่เพียงคงไว้ซึ่งศาสตร์ศิลป์ที่สวยงามอลังการเท่านั้น แต่ละรายละเอียดมีความมุ่งหมายที่จะสื่อสาร บ่งบอกถึงความเลื่อมใสศรัทธาต่อพุทธศาสนา แม้ทุกวันนี้ แสงจากเปลวเทียนจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นในวัดวาอาราม เนื่องจากมีไฟฟ้าเข้ามาแทนที่แล้วแต่ความสว่างไสวจากประทีปศรัทธาของชาวอุบลราชธานีนั้น จะยังมีอยู่ตลอดไป